เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Yee Channel นะครับ เรามาทำเถาต้นไม้กันนะครับ ก็คือ ทำเถาให้ต้นไม้เขาได้เลื้อยขึ้นไปนะครับ สำหรับต้นไม้ที่เป็นไม้เลื้อยนะครับ จะได้แบบ ให้เขาเลื้อยเป็นที่ของเขาไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเลื้อยแถวตามเสาบ้านตาม กำแพงบ้านนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ นี่นะครับ วัสดุที่เราจะเอามาใช้ทำเถาต้นไม้เทียมกันวันนี้นะครับ มี เปลือกมะพร้าว แช่น้ำนะครับ แล้วก็ ท่อ PVC ที่เหลือใช้งานนะครับ แล้วก็ สายไฟพวกสายลวดเส้นลวดก็ได้นะครับ พอดีผมไม่มีหนวดกุ้งนะครับ หมด แล้วก็ใช้ครีมนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ แบบวางครับ หักพวกนี้หน่อยนะครับ เพื่อเอาเรียงเป็นชั้นๆไปนะครับ แล้วเราค่อยไล่มัดที่หลัง ดัดมันไว้ก่อนนะครับ เราจะไล่ไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ เราก็ลวดที่เรา ตัดไว้แล้วนะครับ รัดไปก่อน1จุด ลองมาดูเรียงให้มัน มิดเสาหน่อยนะครับ นี่ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็รัดอีกหน่อยนะครับ นี่ก็จะได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาทำอีกชั้นหนึ่งต่อ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะใช้มากใช้น้อยนะครับ พอดีเห็นเขา กำลังจะตาย ขึ้นข้างเสานะครับ ก็เลย จะทำ หลักให้เขาขึ้นไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปรบกวนกับต้นเสา เผื่อเขาตายหรือว่ามีปัญหาอะไรแล้วรากเขาจะติดอยู่ตรงนั้นนานนะครับ แล้วเราจะทำความสะอาดยาก ทางที่ดีเราก็ หาที่ ให้เขาได้ขึ้นไปตายโดยที่แบบ ไม่ไปเดือดร้อนอะไรเลยนะครับ ไล่ๆค่อยๆเรียงไปนะครับ ทุกอย่างก็ใช้วัสดุเหลือใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เขาก็จะ ตายขึ้นได้นะครับ สักชั้นหนึ่งนะครับ อาจจะมีเสียงหมารบกวนนะครับ ไม่รู้เห่าอะไรเหมือนกัน อยู่ดีก็เห่ากัน อาจจะหนักๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม้เขาเปียกน้ำ เราแช่น้ำไว้ประมาณ3วันแล้วนะครับ แช่ไว้เพื่อให้เขาคลายกรดที่อยู่ในเปลือกมะพร้าวนะครับ กรด ชะลอการเติบโตของต้นไม้นะครับ แค่นี้ต้นไม้เราก็ตายขึ้นได้สบายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เถา ก็คือหลักให้ต้นไม้ไต่ขึ้นไปนะครับ เราก็เอาประมาณนี้นะครับแค่นี้ต้นไม้เราก็ไต่ขึ้นได้สบายแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วครับหนึ่ง นี่อีกอันนึงครับ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยครับแค่เอา นี่ใส่เข้าไปในร่องนะครับ เปลือกมะพร้าวยัดเข้าไปในร่องแล้วก็เอาลวดรัด แค่นี้เขาจะไต่ ขึ้นไปได้นะครับเราก็ไปปักตรงนี้นะครับ ให้เขาได้ตั้งขึ้นไปเขาได้ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองปักสักต้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามาลองต้นนี้เลยนะครับ นะครับ เรากำลังมีเถาไต่ขึ้นมานะครับ ลงไปเลยครับ เสร็จสิ้นครับ เราก็หาลวดเกี่ยวเขาหน่อยนะครับให้เขาเกาะไว้ ก็จะได้ไต่ขึ้นไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ต้นไม้เราก็ไต่ขึ้นไปได้สบายแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ